ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงชวนแฟนคลับร่วมทำบุญนะครับเพื่อคนด้อยโอกาสครับทุกคน
พี่อุ้มอิม เรามันหัวใจนักสู้ ถ้ามันหัวใจนักสู้มันต้องสู้ พี่อุ้มอิมสู้ๆพี่อุ้มอิม เรามันหัวใจนักสู้ ถ้ามันหัวใจนักสู้มันต้องสู้ พี่อุ้มอิมสู้สู้ สู้ได้จ้า เย้สาม เย้พี่อุ้มอิมได้แล้ว
เรียกได้ว่าบรรยากาศเมื่อคืนนี้นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็แห่ประมูลตุ๊กตากับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนยอดได้เนี่ย ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเรียกได้ว่าครึ่งแสนกันเลยทีเดียวครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนไม่ว่าน้องจะว่างเมื่อไหร่ครับก็จะทำบุญอยู่เสมอนั่นเองครับทุกคนช่วยเหลือคนด้อยโอกาสนี่คือความสุขของน้องนะครับและเมื่อคืนนี้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็ช่วย support กันนะครับปีกว่าๆเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับช่วยเหลือคนมาโดยตลอดครับทุกคนน้องเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนนะครับแล้วก็ตัวเองเคยเคยแบบว่าอ่า เป็นคนที่ไม่ได้เพียบพร้อมมาก่อนน้องก็เลยอยากนะครับอยากจะช่วยคนที่ไม่ได้เพียบเพียบพร้อมเหมือนตัวเองในอดีตครับเราเชื่อว่าอย่างนั้นครับทุกคนแล้วก็มีหลากหลายเหตุการณ์มากๆที่เราเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับช่วยเหลือคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เร่ร่อนนะครับที่เดินแบบว่าตามเซเว่นอะไรต่างๆอุ๋งอิ๋งเนี่ยเห็นไม่ได้ครับทุกคนน้องไม่สามารถเดินผ่านคนเหล่านี้ได้จริงๆนะครับเราก็จะเห็นว่าน้องเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลืออยู่ตลอดนั่นเองครับทุกคนอย่างนี้เลยครับทุกคนเขาเรียกว่านางฟ้าบนดินจริงๆไม่ใช่แค่คนนะครับสัตว์ต่างๆครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยช่วยเหลือหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวครับทุกคนที่ จรจัดแล้วก็ไม่มีเจ้าของนะครับอุ๋งอิ๋งก็จะซื้ออาหารไปให้ครับทุกคนนี่แหละเหตุผลที่ทำไมคนถึงรักน้องมากมายขนาดนี้และวันนี้ครับทุกคนก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับด้วยนะครับที่ได้ตุ๊กตาจากน้องอุ๋งอิ๋งไปครอบครองนะครับวันนี้เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่หนึ่งคอสตูมต่างแดนแม่หนึ่งสุรินทร์นะครับแล้วก็มีทางด้านพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับครับที่ไปร่วมประมูลกันบางตัวเนี่ยโอ้โหประมูลไปตั้ง ห้าพัน บาทก็มีครับทุกคนเพื่อที่จะร่วมทำบุญกับน้องนั่นเองครับทุกคนสุดยอดมากๆนะครับและวันนี้ครับทุกคนเราก็โอ้โหเห็นอุ๋งอิ๋งทำบุญเนาะเราก็ดีใจครับและน่าจะเป็นเนื่องในโอกาสใกล้จะถึงวันแม่ด้วยอุ๋งอิ๋งก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ย ร่วมทำบุญกับน้องนั่นเองครับทุกคนสุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็อิ่มข่าวกระแสนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องเนาะทุกคนไม่ว่าน้องจะไลฟ์อะไรหรือว่าจะทำกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยแฟนคลับ เอฟ ซี ก็คือแบบว่าโอ้โหร่วมกันนะสนับสนุนครับทุกคนแล้วก็ ช่วยน้องเนี่ยครับทุกคนในการทำบุญหรือว่ามีเวลาน้องสมมติว่าน้องเนี่ยอยากจะไปช่วยสร้างบ้านใช่ไหมครับให้กับคนพิการต่างๆหรืออุ๋งอิ๋งอยากจะไปช่วยเหลือใครซื้อเครื่องออกซิเจนให้กับใครนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนี่แหละก็จะระดมทุนนะครับแล้วก็ไปร่วมบุญกับน้องครับถือว่าน้องเนี่ยก็เป็นสะพานบุญนะครับวันนี้ให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เข้าไปร่วมชมน้องนั่นเองครับทุกคนน่ารักมากๆครับและวันนี้นะครับอิ่มข่าวกระแสนะครับทุกคนก็ต้องบอกว่าอิ่มเอมใจนะทุกคนเวลาที่เห็นน้องทำบุญเนาะแล้วก็มีทางด้านทีมงานหลังบ้านเนี่ยที่ช่วยดูแล้วก็ช่วยเขาเรียกว่าอะไรช่วยน้องเนี่ยในในเรื่องของการแบบว่าดูคอมเมนต์อะไรต่างๆอะไรแบบนี้ครับทุกคนทีมงานหลังบ้านคือแน่นหนามากๆวันนี้นะครับดีใจมากๆแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่ นอกเหนือจากจะมอบความสุขให้กับแฟนๆด้านหน้าเวทีแล้วนะครับน้องก็ยังช่วยเหลือสังคมมอบความสุขให้กับสังคมด้วยนั่นเองครับทุกคนอย่างที่บอกว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบมีโอกาสนะครับที่จะไปดูน้องบางคนอาจจะมีมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรด้อยโอกาสกว่าน้องนะครับทุกคนน้องก็เลยอยากจะช่วยเหลือนะครับทุกคนยกตัวอย่างเลยง่ายๆบางคนเนี่ยไม่มีเงินซื้อบัตรนะครับทุกคนเพื่อที่จะไปเจออุ๋งอิ๋งหรือว่าจะไปดูอุ๋งอิ๋งนะครับนี่คือสิ่งที่น้องจะทำได้ก็คือน้องไปหาถึงที่เดินเลยนะครับอย่างมูลนิธิมูลนิธิคนตาบอดเรียกได้ว่าเด็กๆนะครับทุกคนร้องเพลงพี่อุ๋งอิ๋งได้หมดเนี่ยครับคือเขาอยากดูพี่อุ๋งอิ๋งแต่เขาไม่มีโอกาสนะครับทุกคนอย่างบางคนเนี่ยครับทุกคนอย่างที่ ไม่มีเงินไปดูน้องแบบนี้ครับทุกคนอุ๋งอิ๋งก็จะหยิบยื่นให้เอาเงินเนี่ยไปให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี คนนั้นเนี่ยไปซื้อบัตรเข้ามาชมเลยอะไรแบบนี้ครับทุกคนหลากหลายเหตุการณ์นะครับที่เราได้เห็นนะครับทุกคนก็โอ้โหเด็กผู้หญิงคนนี้น้องมีแต่ความดีจริงๆนะครับนี่แหละคาถาอุ๋งอิ๋งนะครับต้องบอกว่า แฟนคลับบอกว่าท่องคาถาอุ๋งอิ๋งแล้วประสบผลสำเร็จท่องคาถาอุ๋งอิ๋งแล้วมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับก็นี่แหละครับทุกคนน้องก็ทำแต่ความดีก็เลยเป็นสัญลักษณ์ของคนที่ทำความดีนะครับก็เลยทำให้น้องเนี่ยเป็นคนดีมาถึงทุกวันนี้นะครับอ่ะทุกคนครับต้องบอกว่าในช่วงนี้อุ๋งอิ๋งเนี่ยก็อยู่บ้านนะครับและวันนี้น้องก็ได้ไปฝากเนื้อฝากตัวนะครับกับทางด้านอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์แล้วนะครับน้องก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเองครับทุกคนไม่ว่าจะตื่นเช้ามา ต้องเริ่มต้นด้วยการวิ่งวอร์มตัวเองก่อนครับทุกคนเพื่อที่จะให้ ตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ปอดแข็งแรงนะครับทุกคนแล้วก็พัฒนาตัวเองในเรื่องด้านของเสียงร้องอยู่โดยตลอดเวลานะครับทำให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยไม่ผิดหวังในตัวน้องจริงๆนะครับทุกคนเนาะแล้วก็มีการฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลาทุกพื้นที่คือเวทีของอุ๋งอิ๋งจริงๆอย่างวันนี้อ่ะประมูลตุ๊กตาเสร็จปุ๊บร้องเพลงนะครับให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยได้ฟังกันอย่างมีความสุขนะครับและวันนี้อิ่มข่าวกระแสก็ มีความสุขตามทุกคนเนาะที่วันนี้ได้เข้าไปดูน้องเข้าไปชมน้องนะครับน่ารักมากๆครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องแล้วก็ให้น้องสู้เนาะในฤดูกาลต่อไปนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับทุกคนฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็วันนี้ใครที่ได้ร่วมทำบุญกับน้องนะครับมิ่มข่าวกระแสก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับทุกคนนะแล้วก็วันนี้ถือได้ว่าโอ้โห หลายหมื่นเลยนะวันนี้เท่าที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้มีการเข้าไปดูนะครับหลายหมื่นเลยนะครับทุกคนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับบางคนก็ ซี เอฟ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพันก็มีนะครับทุกคนแล้วก็พอรวมๆกันแล้วเนี่ยยินดีดีใจด้วยกับเด็กด้อยโอกาสทุกคนนะครับที่จะได้รับ บุญนี้นะครับทุกคนที่ได้ร่วมทำกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับคนไหนที่ประมูลตุ๊กตาได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับวันนี้ดีใจด้วยแล้วก็หลายๆท่านนะครับที่ เขาเรียกว่าอะไรนะหลายๆท่านที่ได้มีการเข้าไปชมแต่อาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรประมูลแต่การที่เข้าไปกดไลค์กดแชร์นั่นแหละครับทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงหรือว่าเป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่งครับทุกคนที่จะทำให้น้องเนี่ย ได้มีเขาเรียกว่าอะไรได้มีคนที่เข้ามาดูเยอะๆเข้ามี มีผู้ติดตามเยอะๆแล้วก็มีคนเข้ามาประมูลเยอะๆแล้วก็ทำให้ทุกคนมีส่วนครับที่ดูวันนี้เนาะมีส่วนร่วมทำบุญกับน้องครับทุกคนที่ มูลนิธิที่น้องไปร่วมทำนั่นเองนะครับทุกคนนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับดูอุ๋งอิ๋งแล้วก็มีความสุขขอให้มีแต่รอยยิ้มครับแล้วก็วันนี้อ่าพรุ่งนี้นะครับทุกคน ยี่สิบสามนาฬิกาได้ยินข่าวว่าว่าพ่อพ่อแม่แม่บ้านฮักจะไปเยี่ยมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยครับทุกคนจะนั่งรถไฟไปนะเท่าที่เราทราบกันมาก็ขอส่งกำลังใจนะครับขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ เขาเรียกว่าอะไรอะพออ่านข่าวเมื่อเช้านี้หลายคนแบบว่าโทรไปหาผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์เลยว่าอยากจะไปด้วยอยากจะไปด้วยคือฝากซื้อตั๋วหน่อยก็แปลว่าก็น่าจะไปกันเยอะอยู่นะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ต้องลาไปแล้วฝากพ่อพ่อแม่ทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ไม่ว่าอุ้มอิ่มจะทำอะไรก็ทุกคนก็สนับสนุนหมดขอบคุณมากมายจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ